Golf Star โดย Idemitsu สุดยอดน้ำมันเครื่องจากประเทศญี่ปุ่น วันนี้เราได้ต้อนรับสองสีพี่น้องซึ่งเล่นกอล์ฟเก่งมาก ขณะนี้คัดทีมชาติผ่าน stage แรกไปแล้ว คนพี่น้องแพรวและคนน้องน้องพฤกษ์สวัสดีครับ
สวัสดี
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 ครับ
ค่ะ
ครับสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดี
ครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
เอาแนะนำตัวเองหน่อย เพราะว่าเมื่อกี้ลุงไม่ได้บอกชื่อจริง
เออนี่นะนะเห็นไหมเห็นตัวตัวสีแดงนั่นตัวบอล
อ่ะน้องแพรวก่อน
สวัสดีค่ะ ชื่อปารัสสุขอนันต์นะคะ ชื่อเล่นชื่อแพรวค่ะ ตอนนี้อายุ สิบห้า ปีค่ะ
เรียน
เรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ โรงเรียนกาญจนาภิเษกพระตำหนักสวนกุหลาบนครปฐมค่ะ
ส่วนอ้าวน้องพฤกษ์
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายปณพสุกนันท์ ชื่อเล่นชื่อพฤกษ์ครับ อายุ สิบสี่ ปีครับ เรียนอยู่โรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีครับ
อืมไล่ไล่กันมาเลยเด็กอัสสัมชัญธนบุรีนี่เก่งๆทั้งนั้น
เด็ก เด็ก
ครับ
คือโรงเรียนใหญ่อะ alumni เยอะ
ใช่
ใช่
เดี๋ยวคือสำคัญนะเดี๋ยวผมจะบอกก่อน alumni ไม่ support ทีมกอล์ฟของโรงเรียนเนี่ย
แล้วเด็กโรงเรียนที่เล่น
ไม่ได้นะเดี๋ยวผมจะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพูดในรายละเอียดนะ
เล่นกอล์ฟเยอะ ผมเนี่ยเด็กฝั่งธนผมรู้ว่าเด็กที่โรงเรียนเนี้ย
เพราะว่า
เล่นกอล์ฟเยอะ
ครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้เป็นการแข่งขันกันระหว่าง alumni คือศิษย์เก่าทั้งหลายเนี่ย มีในสังกัด เป็นทีมชาติบ้างอะไรบ้างโอ้โหเงินนี่ไหลมาเทมาเดี๋ยวค่อยคุยกันตรงนี้
อืม
ครับ
อ่ะถาม
นี่คือพี่น้องสองคนคนนี้คนพี่
ใช่ค่ะ
ใช่
สิบห้าสิบสี่
สิบห้าค่ะ
ครับ
ไปคัด
นี่ไปไปคัดทีมชาติพร้อมกันทั้งสองคนเลยเหรอ
เออ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
แล้วก็ติดเข้ามาทั้งสองคนเลย
ค่ะ
stage แรก
ใช่ครับ
stage แรกผ่านทั้งสองคนเลย
เสร็จแล้วใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ได้อันดับที่เท่าไหร่
ของผมได้อันดับที่ หก ครับ จากแปดสิบเจ็ด
หนูอะ
คนครับ
อันดับที่หกจากแปดสิบเจ็ดคน
นับอะไรผิดหรือเปล่ามั่วไหมไม่มั่วนะอันดับหกเนี่ย
อันดับ หก ครับ แต่ว่า ถ้าผู้ คนที่เข้าแข่งประมาณถ้า แปดสิบเจ็ด
นี่คัดทีมชาตินะไม่ใช่คัดทีมประเภทโรงเรียนจะไปแข่งโรงเรียนนี่ทีมชาติ
ใช่ อ่าเพราะฉะนั้นตอนนี้เหลือ
อ่า
เหลือเหลือยี่สิบเท่าไหร่นะ
เหลือ สามสิบสอง ครับ
สามสิบสองสามสิบสองนี่จะเอาห้าใช่ไหมครับ
ครับ เออ
ใช่ครับ
หนูได้อันดับสิบค่ะ จากหกสิบเจ็ดคน
หกสิบเจ็ดคนได้อันดับสิบ
ค่ะ
ก็อยู่ใน top สิบนะเพราะมันยัง
<laughs>
อ่า
ป้วนเปี้ยนกันอยู่เขาตัดเขาตัดครึ่งหนึ่งก่อนได้ป่ะ
อ่า ตัดยี่สิบ
ตัดสองวันแรกตัด
สองวันแรกตัดสี่สิบแปดค่ะผู้หญิง
ผู้ชายตัด
อืม
หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
ใช่
เพราะฉะนั้นตอนนี้เหลือกี่คน
เหลือผู้หญิงยี่สิบสี่คนค่ะ
เหลือยี่สิบสี่คนเอาเจ็ดคน
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยรอบต่อไปก็คืออยู่ในอันดับหนึ่งถึงเจ็ดให้ได้
<laughs> ค่ะ
รอบต่อไปแข่งเมื่อไหร่ครับ
แข่งอาทิตย์หน้าค่ะ วันที่ สิบเอ็ดถึงสิบห้า ธันวาคมค่ะ
ที่ไหนฮะ
ที่สิงห์ปาร์คขอนแก่นค่ะ
โอ้ใช่ใช่ใช่โอ้อาทิตย์ก่อนน้องที่อยู่เชียงใหม่มาที่เนี่ยก็บอกว่าก็จะไป
โอ้ไปนู่นไปนู่น อ่าก็เหมือนกัน
ติดเหมือนกันแล้วก็จะไปสิงห์ปาร์คขอนแก่น
ใช่ค่ะ
โอ้สุดยอด
ใช่ครับ
แล้วสิ่งถามจริงว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเล่นกอล์ฟไหมเล่น
เอ่อ
เล่นกอล์ฟเก่งไหม
ก็เล่นบ้างครับใช่เริ่มเล่นพร้อมกันเลยครับ
ก็เล่นมาพร้อมกันเลยค่ะเริ่มเล่นกอล์ฟพร้อมกันเลยค่ะ ทั้งทั้งสี่คน
แล้วเออเดี๋ยวเดี๋ยว
เล่นพร้อมกับคุณพ่อคุณแม่
เดี๋ยวอย่าง อย่างนี้ผมขอถามหน่อยเล่นเล่นกอล์ฟเมื่อกี่ปีที่แล้ว
ใช่
เล่นตั้งแต่ผมอายุห้า
เล่นตอน
ขวบครับ
ใช่
อ่าคนนี้
ห้าหนูก็หก
ห้า ประมาณ เก้า ปีครับ
แล้วอยู่ๆสี่คนเนี่ยมีมีพี่น้องอีกไหม
ไม่มีแล้วค่ะ
ไม่มีแล้วครับ
เอาสี่คนเนี่ยพ่อแม่ แล้วก็อีกสองคนเนี่ยคิดยังไงพร้อมกันว่าเฮ้ยเราไปเล่นกอล์ฟกันดีกว่าชโยอะไรไงไงนี่บอกพอบอกเล่นกอล์ฟพร้อมกันงงนะ
เออบ้านหนูเล่น
จริง ๆเล่น
อ่าพี่พี่
กีฬาใช่
เล่น
สาวกัน
บ้านหนูชอบเล่นกีฬาทั้งบ้านเลยค่ะคุณพ่อคุณแม่ก็เป็นนักกีฬามาก่อนใช่ค่ะ
โอเค นักกีฬาไหน
คุณพ่อเป็นนักเทนนิสคุณแม่เป็นนักบาสค่ะ
เออมาอยู่บ้านที่ที่ไหนฮะอยู่แถวไหน
ที่แถวนครปฐมศาลายาค่ะ
เอ่อแถว นครปฐม ใช่ครับ
อ๋อแถวนครปฐมแล้วก็มาซ้อมอยู่ที่พนิชการราชดำเนิน
ใช่ค่ะซ้อมได
ใช่ครับ
ตรงตรงสายสามสายสี่ตรงนั้น
ที่นั่นค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
โมเมก็ซ้อมอยู่นี่
อ๋
อืม
เออ
อเออเออแล้วก็
ที่คราวที่แล้วที่ที่เป็นโปรไงที่มา
เออใช่
เออ
แล้วสนามเนี่ยซ้อมที่สนามไหนเป็นหลัก
สกสนามนี้ไงพนิชการ
สนามนี้
ไม่สนาม
สนาม
ราชดำเนิน
กอล์ฟสนามกอล์ฟ
สนามไดร์ฟจะเป็นราชดำเนินครับ
ที่นั่นค่ะแล้วก็
แล้วสนามกอล์ฟ
เป็นสุวรรณครับ
สุวรรณค่ะ
ใช่ครับ
โอ้สนามกอล์ฟสุวรรณสวยนะ
ใช่
เออได้เล่นฟรีไหม
ใช่ค่ะ
ฟรีครับใช่ครับ
ได้เล่นฟรี
ค่ะ
อ่ะมามาขอบคุณกันหน่อยที่
เออขอบคุณคุณกิติหน่อย
กล้องตัวบอลคุณพี่ก่อน
ขอบคุณค่ะ
ขอบ
คุณกิติครับขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ
อืม
หลาน
ขอบคุณครับ
อยากจะพูดเรื่องนี้เพราะว่ามีเริ่มมีสายสนามที่จะ support ให้กับนักกอล์ฟเยาวชนหรือนักกอล์ฟเก่งที่เข้ามาเนี่ยให้ได้ได้เล่นฟรีอ่ะราคาพิเศษกับราคาพิเศษนะครับก็ถือว่าดีสนาม
ใช่ อืม
drive ก็เริ่มจะมีมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ
อ่ะแล้วลักษณะ
นี่ก็มีสุวรรณ
เอาสนามสุวรรณเนี่ยหนูตีเฉลี่ยเท่าไหร่
สนามกอล์ฟสุวรรณ
สกอร์เฉลี่ยเหรอคะ
สกอร์
อยู่ที่ even บวกหนึ่งประมาณนี้ค่ะ
โอ้โห
นี่คุณตีตีทีทีอะไร
สนามไม่ยากไม่ใช่ง่ายนะ
ไม่ง่าย
เอ่อ T ไว ที ค่ะ
ไว้ที
ไว้ที
ใช่
ก็
ก็ก็ก็เท่ากับพี่แหละ
หกพันสาม
เออ
ใช่
หกพันสาม
เออก็เท่ากับพี่แหละไว้ที
ก็ ก็ทีผู้ชายแล้วกันเนี่ยพอบอกใกล้ผมคือตีประมาณ
เออ
even par ท่านผู้ชมครับ square par
แล้วไปแข่ง
โหนี่เก่งเร็วเลย
ที่ไหนมาบ้างเนี่ยต่างประเทศอะไรต่ออะไรไปบ้างไหม
ของผมมีไป
อ่ะเอาพูดก่อน
อเมริกามาครับ ช่วงเดือน
อเมริกาที่ไหนเมื่อไหร่
ที่ เอ่อ เมื่อเดือนกรกฎาคมครับ ไปแข่ง มีแข่ง สาม รายการครับ
ครับที่ไหนบ้าง
มีรายการแรกเป็น เอฟ ซี จี International ที่ซานดิเอโกครับ
อืม
เออ
แล้วก็มี Junior World ไอ เอ็ม จี ครับ
เออไอ้ที่ใครไทเกอร์เขาก็ไปแข่งอ่ะอ่ะ
อืม
แล้วก็มี เอฟ ซี จี Callaway World Tour ครับ
แล้วน้องแพรวล่ะครับ
ของหนูก็มีไปแข่งที่ประเทศจีนมาค่ะ
ออกไปที่จีนเมืองไหน
ใช่ค่ะ อ่าไหหนานไหหลำค่ะ
ไหหนาน ไหหลำนั่นแหละก็คืออยู่เป็นมันเป็นเกาะอยู่ใกล้ๆเวียดนามเลยเวียดนามไปนิดหนึ่งสนามอะไรครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเป็นเกาะ ใช่ สนามซันยาโอเพนค่ะ
โอซันยาอืมมันรู้สึกจะชื่อเมืองซันยา
ผล อืม
เออแข่งกี่รอบกี่วัน
ใช่ค่ะ แข่งสามวันนะคะ
สามวันผลเป็นยังไงคะ
ได้จบที่หกค่ะ
โอ้โห
โอ้ top ten top ten
top สิบ
ขอบคุณค่ะ
มี
คะแนนคะแนนประมาณจำได้ไหม
สกอร์จำไม่ได้แล้วค่ะ
มีคนมาแข่งเยอะไหมชาวต่างชาติอ่ะ
เยอะค่ะเยอะค่ะ
เยอะนะ
เยอะ
มีหลายประเทศเลยค่ะ
ที่ไหนนานเยอะนะ
อืม
ข่าว
ใช่
เขาลงข่าวใหญ่นะ
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยนักกอล์ฟจีนเริ่มเด็กรุ่นใหม่ๆพัฒนาขึ้นมาแต่ละคนละคนรุ่นหลิงหยินอย่างเงี้ย
<laughs> อืมใช่ค่ะ
นะฮะสียูหลินอย่างเงี้ยโอ้โหแต่ละคนธรรมดาซะที่ไหน
คือจีนต้องอย่างต้องเรียนนิดนึงครับ
<laughs>
กำลังจะแข่งกับเกาหลีอ่ะ
ว่า ประเทศเขาเนี่ยคล้ายๆเขาเลียนแบบเกาหลีเลยคือ government หรือรัฐบาลสนับอัดเงินสนับสนุนเลย ในกีฬากอล์ฟใส่เข้ามาเลยนะสำหรับเยาวชนและพวกจะเป็น
อืม
professional
ใช่ก็ฝากบอกท่านรัฐมนตรีกีฬาด้วยนะครับดูรายการนี้ใส่เงินเข้ามาเลย
ใส่เงินเข้ามาเลยครับแล้วแล้วอีกอย่างหนึ่ง
สนับสนุนเด็กๆเลยนะครับ
อีกอย่างหนึ่งคือบริษัทใหญ่ๆที่นู่นเนี่ยนะครับ เขาจะสนับสนุนมีเงินก้อนหนึ่งสำหรับกอล์ฟเลยนะกีฬานี้
อืมอ่ะ
ที่ใส่กันเข้ามาอ่ะ
อ่ะหนูหนูแพรว
ค่ะ
ตั้งอนาคตตัวเองไว้ยังไงบ้างสำหรับ กีฬากอล์ฟหรือว่าจะไปทางเรียนไม่เอามันแล้วกอล์ฟ
<laughs> ก็เดี๋ยวคัดทีมชาติก่อนค่ะ
คัดทีมชาติก่อนถ้าติด
แล้วก็ถ้าติดก็เล่นทีมชาติค่ะ
เล่นทีมชาตินะครับ
ใช่แต่ว่ามี plan จะไปเรียนต่อ
ที่อเมริกานะอยากได้ทุน
อเมริกาค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ไปเรียนมหาวิทยาลัยที่นู่น
ใช่ค่ะ
นะครับตอนนี้ส่งโปรไฟล์ไปหรือยัง
เริ่มแล้วค่ะ
เริ่มแล้วนะครับอืมอืม
ต้องสร้างละต้องสร้างเพราะเขาจับตาดู
ใช่
อ่าน้องพฤกษ์อ่ะ
พวกที่มาเล่น
ติดทีมชาติก่อนครับ แล้วก็อยากได้ทุนไปเรียนอเมริกาเหมือนกันครับ
โอเคก็คือสองคนนี้ก็จะเหมือนกับเลือกเส้นทางระหว่างว่า จะไปเรียนต่อได้ทุนเพื่อไปฝึกฝนเลย
อืม
แทนที่จะ turn pro แต่ก็ไม่แน่หลายคนมาพูดแบบนี้เลยนะครับว่าจะเรียนก่อนแต่มันเก่งจัดแต่
ใช่
นะ
หนูดูแมตช์แมตช์สุดท้าย แอล พี จี เอ
อืม
ที่แชมป์ได้สองล้านเหรียญและแชมป์ก็คือเอ่อเอมี่หยาง
อ่าใช่ค่ะ
นะครับหนูรู้ป่ะ
ดูค่ะ
อ่ารู้ป่ะว่าปีหน้าเนี่ยแมตช์นี้เนี่ยเงินรางวัลสำหรับแชมป์เท่าไหร่
ไม่ทราบเลยค่ะ
สี่ล้านเหรียญ เอาสามสิบห้าคูณเข้าไป
นะ อืม
เอาสามสิบห้าคูณเข้าไปหนู
อ่ะมาพูดถึงเกมกอล์ฟของทั้ง
<laughs>
อ่า
คู่แล้วเราถือว่าเป็นนักกอล์ฟที่ มีฝีมือดีมิฉะนั้นไม่ไปคัดทีมชาติจะดีขนาดไหนเดี๋ยวถามพี่สาวก่อน
ใช่
จุดอ่อนจุดแข็งของเราคืออะไร
จุดแข็งก็คงจะเป็นเรื่องพัดค่ะหนูชอบพัด
จริงอ่ะไม่เชื่อ
แล้วก็ อ้าว
ชอบมากเลยคนที่ตอบกล้าตอบคนที่กล้าตอบว่าพัดดีแล้วชอบพัดนี่นะผมบอกเลยคนนี้มีพรสวรรค์
<laughs> ขอบคุณค่ะ
เพราะตามปกติจะพูดไม่ได้นะ ทำไมถึงชอบเรื่องพัดก่อน
หนูหนูรู้สึกว่าพัดเป็นตัวตัดสินทุกอย่างค่ะ
มีที่ซ้อมเหรอต้องซ้อมเยอะมาก
มีค่ะสนามสวนกรีนดีมากเลยค่ะ
สุวรรณเออเขามีกรีนซ้อมพัดดีมาก
เอ้ย
ใช่
มีสนามโอ้โหกรีนซ้อมพัตต์นี่ไวจี๊ดอย่างนี้เลย
<laughs> ใช
มันจะเป็
่
สุดยอดสุดยอด
น slope เดินลงมาอย่างนี้เลยกรีนซ้อมพัตต์
ซ้อมเยอะเยอะเทคนิค
แล้วซ้อมทุกด้านเนี่ยนะโอ้โหนี่ ยกให้เลยนะถ้าซ้อมกรีนซ้อมพัตต์ของสุวรรณนะสุดยอด
อืม ค่ะ
อืมชอบพัด
แต่ว่าของลุงอย่างนี้
อะไร
พัตต์
อ๋อพัด
เพราะพี่ เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะ แล้วเวลาพัตต์ under pressure นี่ก็อีกเรื่องหนึ่งนะ เป็นคนพัตต์ดีแต่ under pressure ทำไม่ได้ก้าวหลุมหลังทีไรพังทุกที เออต้องซ้อมพัต under pressure เยอะๆ
ค่ะ
เคยพัตพนันกันไหมอันนี้ผมผมผมขอคุยเล่นนิดนึงนะ
เคยค่ะ อืม
พัตพนันเนี่ยนะก็มีบ้างนิดหน่อยนะติดปลายนวมจุดอ่อนคืออะไรต้องตีจุดอ่อนเพราะยังยังต้องพัฒนาเยอะจุดอ่อนคืออะไร
อืม นะฮะ
จุดอ่อนก็อาจจะเป็นเรื่องร่างกายของหนูค่ะ
ถามตอนนี้พ่อไปคัดทีมชาติแล้วนี่
ตอนนี้ carry อยู่ที่สองร้อยสิบถึงสองร้อยยี่สิบ
ต้องเพิ่มระยะนะ
ค่ะ
ต้องเพิ่มระยะอีกนะครับ
ต้องเพิ่มระยะเลย
อืม
ต้องฟิตร่างกาย
ครับน้องพืชล่ะ
นะ หรือ
ของผม
จุดจุดแข็งก่อนเอาข่าวดีก่อน
จุดแข็ง เป็นเรื่อง approach drive แล้วก็ชิปครับ
อืม สองตัวนี่คือคืออยู่ในแฟร์เวย์มันจะทำเบอร์ดี้เยอะ
อืมไอ้
พลาดก็เก็บได้
ไดรฟ์นี่ถึงสองห้าไหม
เอ่อ driver ประมาณ average ประมาณสองแปดครับ สองร้อยแปดสิบ
ใช่
พี่
ครับ
โอ้
พี่เสียเลยนะเนี่ยเห็นไหมออกรายการเสียเลยเนี่ย
ก็รูปร่างเขาเล็กนิดเดียวอ่ะแล้วอายุสิบสี่เอง
พี่ไม่ใช่ ผมแอบรู้มาแล้วพี่เสียเลยเนี่ยบอกถึงสองห้าไหม
<laughs>
น้องหลานตอบสองแปด
โอ้ carry สองแปด
อายุสิบสี่เออ
เพราะฉะนั้นนี่
มันตีไกลที่ถามจริงโมหรือเปล่า
นี่ถึงเลขสามแน่นอน
เอ่อ
โมหรือเปล่า
เอ่อ ไม่ได้โมครับ
ไม่ใช่เรื่องจริงใช่เขาตีไกลมาก
โอ้ตีไกลเหรอ เพราะทำไมทำไมอยู่ๆเราตีไกล เพราะเวลาไปแข่งในคุณต้องไกลกว่าคนอื่น
ก็วงสวิงดีอ่ะ
เปล่าค่ะเขา
ถูกไหม
เอ่อใช่นิดนึงครับ
เป็นคนชอบตีใส่ด้วย
ไม่ไม่ได้ถึงกับชอบตีใส่แต่ว่าชอบอะครับ
แบบชอบแข่งกับคนอื่นแบบ
เออ
ใช่ครับ
เจอกันแล้วก็แบบเฮ้ยแข่งตีไกลกันไหมอะไรประมาณ
อ่
แล้วตีไกลแต่ตีต
นี้
า
รงหรือเปล่า
ตรงครับ
ตรงนะ
<laughs>
ใช่ครับ
พี่จะเอาพูดตรงๆเลยนะตีไกลไม่ตรงเดี๋ยวเดี๋ยวปรับให้มันตรงได้แต่ถ้าไกลมันฝึกกันไม่ได้มันโตไปแล้ว
อืม
สองแปด
ครับ
แล้วเราเราไปซ้อมเนี่ยหรือเราไปตีเนี่ยคนที่มายืนดูเฮ้ยนี่มันอะไรเนี่ย มีคนมาประหลาดใจไหม
อืม
ก็มีบ้างครับแบบเป็นผู้ใหญ่อะไรแบบนี้ครับ
เหล็กห้าเหล็กเหล็กเหล็กเจ็ดตีเท่าไหร่
carry ประมาณร้อยเจ็ดสิบห้าร้อยเจ็ดสิบ
เฮ้ย โอ้ตีเหล็กไกลด้วยนี่
อืมเห็นแล้วเห็นแล้วเห็น
อืม
เออถือว่ามีพรสวรรค์นะไม่น่าจะต้องไปแต่อย่างว่านะผู้ชายแต่ผู้หญิงตีไกลทั้งนั้นอ่ะ
แล้ว อืม
จุดอ่อนคืออะไรเมื่อกี้ชิปก็ดีเก็บได้เวลาเราพลาดจุดอ่อนคืออะไร
จุดอ่อนจะเป็นพัตระยะประมาณหกฟุตพัตเบอร์ดี้ครับ
เออ
แบบ มีหลุดบ้าง อะไรประมาณนี้ครับ
โอ้โห
หลุดบ้างใครๆก็หลุดหกฟุตอ่ะ
ไม่มี
<laughs>
สิบห้าฟุตนี่นะต้องมีสิทธิ์ลงเยอะเลย หกฟุตต้องเก็บได้นั่นแหละคือโบกี้หรือเบอร์ดี้อ่ะ
อ่า
อันนั้นต้องซ้อมเยอะว่านี้คือ
อ่า
คือการซ้อมพัตยังมีเวลาซ้อมอีกเยอะ
ใช่แล้วก็ซ้อมที่สุวรรณนั่นแหละไอ้ไอ้กรีนซ้อมพัดกรีนนั้นน่ะซ้อมให้แม่นเลย
เทคนิค เทคนิค ยังเหลือเวลาเยอะสิบห้าปี
นะครับ อืม
ค่ะ
แต่ไม่ได้นะสิบห้านี่ ต้องเริ่มเห็นตัวเองเก่งขึ้นมาแล้วเร็วๆเลย
อืม
นะครับ
แล้วอนาคตหนูอยากไป อ่ะหนุ่มหนุ่มแพรวก่อนอยากไป
ค่ะ
แอล พี จี เอ ไหม
อยากเล่นมืออาชีพไหม
อยากค่ะ
อ่าอยากนะครับ
ตังค์เยอะนะ
ใช่
อืม
แล้วกล้องมันถ่ายมันสวยนะเวลาเราเดินมัน
<laughs>
อืม
ใช่ค่ะ
เท่ คุณพ่อคุณแม่ไม่ต้องทำงานแล้วคุณพ่อแม่ซื้อบ้านใหม่อีก
แล้ว ก็นี่เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเห็นไหมเออคุณแม่ของ น้องจีนอ่ะเขาโชว์รถ บี เอ็มคันสีขาวอ่ะ
อืม ค่ะ
เออว่าลูกสาวซื้อเป็นของขวัญให้โอ้โห
ชื่นใจไหมล่ะ
ชื่นใจไหม
อืม
เออแล้วก็พากันไปเที่ยวญี่ปุ่นตอนเนี้ย
ใช่ครับใช่ครับแต่แต่ว่านะโปรจีนก็เป็น
อืม
top ของโลกไปละแล้วยังมีอะไรเก่งมาก
ใช่ อ่า
เราก็ต้องเรียนแบบอยากเป็นมืออาชีพ
ใช่ค่ะ
อืม อย่าลืมส่งโปรไฟล์เยอะๆนะเพราะว่าเดี๋ยวจะมีมาแค่อะไรเนี่ยเขาเริ่มมาดูตัวแล้ว
สุดยอด
ค่ะ
ส่งไปเลยเราเราไปแข่งนี่ชนะมาเขาอยากจะรับไม่รับส่งไปเลย
เพราะปีนี้เด็กไทยได้เข้ามหาวิทยาลัยในสหรัฐหลายคน
ได้ scholarship หลายคน แล้วอยู่
ใช่ค่ะ
โอ้เยอะมาก
ใหญ่ๆด้วยนะ
ใหญ่ๆด้วย
ใช่
อยู่ใหญ่เลยอย่างเราไม่ต้องพูดถึง ที เค ที เค นู่นเขาอะไรสแตนฟอร์ดใช่ไหม
เออ สแตนฟอร์ด
โอ้โห แต่มีสองสามคนเนี่ยผู้หญิงที่มาออกรายการของเราก็ไป University of Georgia ไป North Carolina Big Name กันอ่ะเราอยากจะ
เออ
อนาคต อยากเป็นมืออาชีพไหม
อยากครับ
งานการอย่างอื่นไม่ทำเลยใช่ไหมหรือไง
เอ่อก็อยากอยากเป็นมืออาชีพเลยครับ
อยากไปแข่งมืออาชีพเลย
ใช่ครับ
อืม
ผู้ชายยากผู้หญิงเยอะนะบอกไว้ก่อนนะ
ครับ
อยากไป พี จี เอ สิ
ใช่ครับ อยากไป พี จี เอ
หรือไปลิฟกอล์ฟ
เอ่อถ้าได้ไปทั้งสองก็ดีครับ
<laughs> เขาให้อย่างเดียว
อยากไป พี จี เอ ครับ
ไม่สมัยรุ่นนี้เขาอาจจะให้ได้ทั้งคู่แต่โห้แต่เลือกไปสองอันนั้นได้แล้วอยู่ในทัวร์ได้นี่นะ
โอ้ โอ อืมแต่มันไม่ง่ายนะของเรารู้ใช่ไหมว่าอย่างกีรเดชเนี้ย แต่ไปก็อยู่ไม่นาน
ครับ
อืม
แต่ก็ต้องอยู่ทัวร์อื่นแต่ทัวร์อื่นก็ถือว่าสำคัญ
อืม
ค่ะ
ครับ
โอเค
โอเค
อ่ะ
ค่ะ
บอกแฟนๆหน่อย
อ๋อนิดนึง
นะ ว่า
ก็เป็นเป็นโอกาสอันดีอีกครั้งหนึ่งครับ พี่น้องคู่นี้
อืม
ยังมีที่สำหรับสปอนเซอร์อีกเยอะนะ
อืม
ครับ
ครับมีที่สำหรับสปอนเซอร์ผมบอกได้เลยว่าไม่ผิดไม่ผิดหวังอ่า
แล้วก็ขออวยพรให้ติดทีมชาติทั้งคู่
ขอบคุณ
ขอบคุณค่
นะครับ
ครับ
ะ
อืม
ติดทีมชาติทั้งคู่นี่เรื่องใหญ่นะ
อ่ะธรรมดาซะที่ไหนอ่ะพี่น้อง
ลงลงโรงเรียนเนี่ยแจกเหรียญเลยนะแต่ต้องปล่อยให้เราไปเล่นกอล์ฟมากกว่านี้
อืม ครับ
อ่ะ อยากให้พี่สาวก่อน
ค่ะ
ฝากถึงแฟนๆแฟนคลับดูอยู่เยอะนะครับคนติดตามดูอยู่เยอะกล่าวอะไรสักนิดเชิญชวนให้มาเชียร์เราหน่อยครับ
ก็ขอฝากเป็น Instagram ก็แล้วกันนะคะ golf underscore w underscore pearl ค่ะ
อืม
อินสตาแกรมอันเดียว
ฝากติดตาม ไอ จี ของผมด้วยนะครับ quick underscore s t ครับ
อืม
เอาละ
คือคือทีเดียวคือผมชอบคริสเนี่ย
ครับ
คือผมชอบนักกอล์ฟที่หล่อๆอ่ะเวลามัน มันเดินขึ้นกรีนแล้วพัฒนะเนี่ยนะมันโอ้โหเดินมาเท่
พี่เป็นพี่เป็นพี่เป็นผู้ชายใช่ไหม
ผมชอบหมดเลยวิกเตอร์ฮัฟลันอย่างเงี้ยโอ้โห
<laughs> อ่ะ
นะต้องหล่อๆนะ
โอเคขอบพระคุณมากครับ
โอเคครับ
น้อง
ค่ะ
สนุกมาก
ปลื้มน้องแพรวขอบคุณ
ขอบคุณ
ครับ
มากนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอให้โชค
ขอบคุณค่
ขอบคุณครับโชคดี
ดีนะครับ
ะ
ครับ